จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตฉันไม่อยากขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวแต่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้ แนะนำไปในคืนที่หลง ทาง ลองได้ช่วยกันร้องนะคะ วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรก็คงต้องเดินไปกับมัน ทุกความผิดพลั้งเป็นครูเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตต้องสู้ในคำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว หมดชีวิตของเราเราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้ แนะนำไปในคืนที่หลง ทางในคืนที่ความฝันนั้นก็เป็นมืดตา ทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ใต้ท้องฟ้ามีแสงนำไกลจะไปถึงแสงสุดท้าย ขอให้ได้แค่คืนเดือนดาวแงมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันยังมีทางยาวไกลปล่อยหัวใจ พยายามความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ให้ทุกคนร้องเลย ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้ที่แสงนำไป ที่ที่โยง ทางและที่จะความฝันนั้นพร้อมไปทะลุตายทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตามในที่ปลายท้องฟ้ามีแสงนำใจจะไปจนถึงแสงสุดท้าย โอ้ยทำไมน่ารักกันแบบนี้เนี่ย ขอบคุณมากเลย เออคือตอนนี้จริงๆแล้วจะยืนไม่นานแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าเวลามันก็กระชับเข้ามามากแล้วทีเดียวใครจะมอบอะไรก็มาเร็วๆมา <laughs> มาแล้วน่ารักอ่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อยากถูกต้องค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ ก็มาแค่นี้แหละค่ะก็ไปแล้วดีกว่านะ <laughs> คือต่อไปเนี่ยจะบอกว่าทุกคนต้องกรี๊ดแน่ๆคะให้เดินไปทางนู้นเหรอคะเอ่อจะข้ามไปก็กระไรอยู่นะคะกลัวว่าใครจะเห็นภาพบาดตาบาดใจ ขอบคุณค่ะ ค่ะโอ้ยังไม่หมด <laughs> ขอบคุณค่ะ ยังได้อยู่นะคะ โอเค ก็จริงๆแล้วก็เสียเวลาแล้วล่ะจริงๆแล้วก็โอเคต่อไปเป็นคนที่หล่อมากจริงๆก็พูดแค่นี้แล้วกันตบมือดังๆหน่อยแล้ว ไปแล้วค่ะ